เรายังคงมีความเป็นห่วงชาวบ้านที่น้ำท่วมโดยเฉพาะที่บางบาลที่อยุธยานะครับ ไปดูบ้านของคุณยายเฉลียวนายกิจวัยเจ็ดสิบปีนะครับที่ต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังบนบ้านใต้ถุนสูงหลังจากที่น้ำท่วมถึงบ้านชั้นสองแล้วนะครับ คุณยายต้องหนุนบ้านให้สูงขึ้นมาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเพื่อเป็นที่นอนแล้วก็วางเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณยายเฉลียวบอกว่า ถ้าไม่หนุนเนี่ยก็อยู่ไม่ได้เพราะตอนนี้น้ำถึงหน้าต่างแล้วนะครับลำบากไปไหนไม่ได้อยู่กินลำบากต้องใช้ชีวิตลำพังไม่มีญาติ ลูกก็เสียไปแล้วรายได้หลักๆตอนนี้มาจากเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีงานทำเจอน้ำท่วมอีก การใช้ชีวิตก็ค่อนข้างลำบากนะครับไม่อยากให้น้ำท่วมเท่ากับปีห้าสี่ เสียงของคุณยายน่าจะช่วยได้นะครับเพราะว่าอยากจะให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่จังหวัดอยุธยาที่ณวันนี้เป็นเหมือนกับพื้นที่รองรับในแบบถาวรครับ
ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม แต่เห็นบอกอยู่คนเดียวด้วย
คนเดียว
อืม แล้วเราใช้ชีวิตยังไงตอนเนี้ย
ก็
ก็อยู่อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
แล้วการกินการอะไรอะครับ
ก็หุงก็ อยู่ในนี้เสร็จ
และรายได้เราอะตอนนี้หลักๆมันยังไง
ก็ไม่ได้ก็มีแค่สูงอายุ
ก็คือใช้ผู้สูงอายุอย่างเดียว
จ้ะ
อืม ก็คือลำบากกันนะทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ก็มันไม่ไม่มีงานทำ
ก็เสียงคุณยายก็น่าจะเป็นเสียงที่ช่วยคนอื่นได้ด้วยนะครับแต่ก็เป็นตัวอย่างจากบ้านหลังหนึ่ง เขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทครับลดการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนที่บางบาลอยุธยาชุมชนสองฝั่งก็ยังคงได้รับผลกระทบนะครับสิบหกตำบล หนึ่งร้อยเอ็ดหมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า หกพันสามร้อยแปดสิบหก หลังคา ที่ตะพานหินที่พิจิตรครับที่สภ.ตะพานหินตำรวจก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามในการอุดพนังกั้นน้ำบ้านคลองข่อยหมู่หกตำบลไผ่หลวง แตกเป็นระยะทางกว่าสิบห้าเมตรหลังจากที่แม่น้ำน่านเพิ่มระดับสูงกัดเซาะพนังกั้นน้ำ และถนนเลียบแม่น้ำน่านน้ำก็เข้าท่วมชุมชนมีชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนได้รับผลกระทบนะครับ จังหวัดเขาก็พยายามระดมเครื่องจักรและกำลังพลจากทุกหน่วยงานมีท่อซีเมนต์บิ๊กแบ็กเข้าไปปิดกั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานกระแสน้ำได้ น้ำท่วมขยายวงกว้างไปยังชุมชนใกล้เคียงนะครับต้องมีการเร่งอพยพประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงไปยังพื้นที่ปลอดภัย นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินนะครับก็มีกำหนดการลงพื้นที่ดูน้ำท่วมแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พิจิตรชัยนาทสิงห์บุรีในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะไปที่เทศบาลตะพานหินวิทยาคารที่พิจิตรนะครับพบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากนั้นนายกก็จะไปที่ พื้นที่ เอ่อเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทนะครับไปมอบนโยบายแนวทางการทำงานตามนโยบายรัฐบาลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณประตูเขื่อนระบายน้ำไปพบปะพี่น้องประชาชนที่สิงห์บุรี ที่ตำบลชีน้ำร้ายแล้วก็ให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการรวบรวมความเสียหายของประชาชนที่ได้รับก็คาดว่าการจ่ายเยียวยาล็อตแรกก็น่าจะอนุมัติได้ภายในสัปดาห์หน้าแล้วก็มีการทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นรอบๆนายกบอกว่าก็จะรีบทยอยโดยที่ไม่ต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลายครับ